สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโชกันอีกครั้งใน Succulent Creations by Cho สายป่านดวงใจ โชได้ทำคลิปเกี่ยวกับการขยายพันธุ์นะคะ ด้วยการตัดกิ่งไปปักชำแต่ว่าชำลงในดิน เห็นได้ว่าใช้ขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ชมนะคะ ไปชมย้อนหลังกันได้ เดี๋ยวโชจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ วันนี้โชจะพาเพื่อนๆไปชมขั้นตอนการขยายพันธุ์ด้วยการปักชำแต่คราวนี้จะชำลงในน้ำค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้ขั้นตอนและระยะเวลานานกว่ากันไหม พร้อมแล้วไปชมกันค่ะ ใช้กรรไกรคมๆและสะอาดนะคะ แล้วก็ตัด แล้วก็วางกิ่งที่ตัดไว้แล้วนะคะ ไว้ในที่ร่มมีอากาศถ่ายเทได้ดี รอให้แผลแห้งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลงชำในน้ำกันค่ะค่ะสามวันนะคะ หลังจากที่ตัดกิ่งสายป่านดวงใจวางผึ่งลมไว้จนแผลแห้งดีแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาลงชำในน้ำกัน โชใช้แก้วนะคะ ใส ใส่น้ำประมาณหนึ่งเซนนะคะ โชใช้น้ำฝนนะคะ ในการชำครั้งนี้ ง่ายมากๆเลยค่ะ ก็แค่นำกิ่งที่ตัดจนแผลแห้งแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็วางไว้ในที่ร่มนะคะ มีอากาศถ่ายเทได้ดี แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากี่วันรากจะงอกค่ะค่ะหลังจากชำลงน้ำนะคะ ได้ ยี่สิบเอ็ด วันหรือ สาม อาทิตย์นะคะ บางก้านก็เริ่มมีรากออกมาแล้ว นี่ค่ะ เอามาดูทั้งหมดเลยเนาะ ส่วนใหญ่ก็มีรากออกมาแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่มี นี่ยังนะคะ ค่ะ หกกิ่งนี้นะคะ ยังไม่มีรากออกมา แต่ห้ากิ่งนี้มีรากออกมาหมดแล้ว ก็สามารถลงชำดินได้เลยนะคะ ส่วนหกกิ่งนี้ชำในน้ำต่อไป เราให้รากงอกออกมาก่อน แล้วก็ค่อยชำลงดินค่ะ เดี๋ยววันนี้โชจะนำกิ่งนี้นะคะ ห้ากิ่งนี้ที่มีรากแล้วนะคะ ไปชำลงดินค่ะ ใช้ดินปลูกไม้อวบน้ำนะคะ ผสมเพอร์ไลท์ แล้วก็ค่อยๆหย่อนน้องลงไป แล้วก็รดน้ำเป็นหยดๆ พอให้ดินมีความชื้นนะคะ วางในที่ร่ม มีอากาศถ่ายเทได้ดี แต่ไม่โดนแดดโดยตรงนะคะ น้องยังไม่แข็งแรงดีพอค่ะ รดน้ำแบบนี้นะคะ สองสามวันครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะค่ะ หนึ่งเดือนครึ่งนะคะ หลังจากตัดกิ่ง และหนึ่งเดือนสิบสองวันหลังชำในน้ำนะคะ นี่เป็นกิ่งที่เหลือนะคะ ที่โชว์ชำลงในน้ำ มาดูกัน สอง สามกิ่งยังไม่มีราก ส่วนสามกิ่งนี้มีรากแล้ว และนี่เป็นกิ่งที่ชำลงดินไปก่อนหน้านี้นะคะก็จะสังเกตเห็นว่ามีรากแล้วนี่ คงไม่ต้องดึงออกมาให้ดูหรอกเนาะ หลังจากดึงดึงก็ตึงๆนะคะ มีแรงต้านแสดงว่าเขามีรากที่สมบูรณ์แล้วล่ะ วันนี้โชก็จะชำลงดินเลยนะคะ คงไม่รอกิ่งที่เหลือแล้วล่ะ รอดบ้างไม่รอดบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ของการเลี้ยงต้นไม้ และกระถางนี้นะคะ เมื่อมีรากสมบูรณ์ดีแล้วเนี่ย ก็สามารถนำไปสอนแดดได้ด้วยการเพิ่มจำนวนชั่วโมงการรับแสงนะคะ เพราะนี่ค่ะเนื่องจากอยู่ในร่มนานไปนิดนึงนะคะ ใบเริ่มมีสีซีดนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับต้นนี้นะคะ ที่ได้รับแสงอย่างเพียงพอนะคะ เขาก็จะมีสีเข้มๆสวยชัดแบบนี้ ค่ะและนี่ก็คือขั้นตอนการขยายพันธุ์ต้นสายป่านดวงใจด้วยการชำในน้ำนะคะ ใช้เวลาหลังจากนำกิ่งที่แผลแห้งแล้วชำลงในน้ำประมาณ สาม อาทิตย์นะคะ รากก็ทยอยงอกออกมา ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของแต่ละกิ่งด้วยค่ะ ค่ะและใช้เวลาทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่การตัดกิ่ง รอให้แผลแห้ง ชำลงน้ำ รอจนรากงอกนะคะ และนำไปชำลงดิน รออีกสักพักจนรากสมบูรณ์แข็งแรงแล้ว ใช้เวลาไปประมาณ หนึ่งเดือนครึ่งถึง สอง เดือนนะคะ ก็จะได้ต้นใหม่ที่มีรากที่สมบูรณ์และก็แข็งแรงแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าการชำลงน้ำนะคะ จะใช้ขั้นตอนและระยะเวลานานกว่าการชำลงดินไปเลย แต่ก็มั่นใจได้ว่ากิ่งนะคะ มีรากแล้วก่อนจะนำชำลงดิน แล้วก็ไม่ต้องดึงขึ้นมาเพื่อดูรากนะคะ เป็นการรบกวนน้องด้วยค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่โชว์ทำการชำลงดินไปเลยก็ใช้เวลาไปประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าๆนะคะ ได้ต้นใหม่ที่มีรากสมบูรณ์แข็งแรง ส่วนวิธีนี้ชำในน้ำนะคะ รอกว่ารากจะงอกแล้วไปชำอีกเนี่ย ก็เลยใช้ขั้นตอนแล้วก็เวลาที่นานกว่านิดนึงค่ะและหวังว่าคลิปนี้คงจะมีสาระและประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสายป่านดวงใจ ค่ะและนี่ก็คือขั้นตอนการขยายพันธุ์ต้นสายป่านดวงใจ